ลำดับเหตุการณ์ที่มีความสำคัญในสามก๊ก วันนี้ก็จะมาพูดถึงการลำดับเหตุการณ์ที่มีความสำคัญในสามก๊ก โดยเรียงลำดับจากปีพุทธศักราชว่าในปีพุทธศักราชเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญเกิดขึ้นเป็นลำดับไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ สำหรับท่านผู้ฟังผู้อ่านหรือดูสามก๊กมาแต่บางท่านก็ดูแค่บางตอนดูแค่บางช่วงอ่านแค่บางเล่มบางทีก็อาจจะไม่เข้าใจลำดับของมันการที่มาฟังเนื้อหาในตอนนี้ก็จะทำให้เข้าใจภาพรวมตั้งแต่ลำดับเริ่มต้นจนสิ้นสุดว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรที่มีความสำคัญในแต่ละปีบ้างนั่นเองครับ ปีพุทธศักราช 727 เตียวก๊กตั้งกองกำลังโจรโพกผ้าเหลือง พระเจ้าเลนเต้แต่งตั้งโฮจินโลติสฮองฮูสงจูฮีให้เป็นแม่ทัพปราบโจรโพกผ้าเหลือง เล่าปี่กวนอูเตียวหุยสาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบาน เล่าปี่โจโฉและซุนเกียนร่วมศึกปราบโจรโพกผ้าเหลือง เตียวก๊ก เตียวโป้และเตียวเหลียงเสียชีวิตโจรโพกผ้าเหลืองถูกปราบราบคาบ เล่าปี่ได้รับตำแหน่งนายอำเภออันหอกวน หลังเสร็จศึกปราบโจรโพกผ้าเหลืองเตียวหุยทำร้ายตกอิ๋วเล่าปี่ลาออกจากตำแหน่งนายอำเภอ ปีพุทธศักราช 730 ซุนเกียนปราบโจรคูเสง และได้รับตำแหน่งเจ้าเมืองเตียงสา ปีพุทธศักราช 732 เล่าปี่ช่วยเล่าหงีปราบโจรเตียวกีเตียวซุน เล่าปี่ได้รับตำแหน่งเจ้าเมืองเพงง้วนกวน พระเจ้าเลนเต้สวรรคตหองจูเปียนพระราชบุตรองค์โตขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเส้าตี้โดยมีโฮจินเป็นผู้หนุนหลัง สิบขันทีลวงโฮจินมาฆ่า โจโฉและอวนเซียวนำทหารกำจัดสิบขันที ตั๋งโต๊ะยกทัพเข้ายึดเมืองหลวงลกเอียง ลิโป้สังหารเตงง้วนพ่อบุญธรรมและฝากตัวเป็นบุตรบุญธรรมของตั๋งโต๊ะ ตั๋งโต๊ะปลดพระเจ้าเส้าตี้และตั้งหองจูเฮียบขึ้นเป็นพระเจ้าเฮียนเต้ ปีพุทธศักราช 733 ตั๋งโต๊ะส่งคนมาปลงพระชนอดีตฮ่องเต้หองจูเปียนและพระนางโฮเฮาผู้เป็นพระมารดา โจโฉวางแผนกำจัดตั๋งโต๊ะแต่ไม่สำเร็จจึงหลบหนีออกมาจากเมืองลกเอียง โจโฉ อ้วนเสี้ยว ตั้งกองกำลัง 18 หัวเมืองเพื่อล้มล้างตั๋งโต๊ะ ฮัวหยง ทหารตั๋งโต๊ะ อาสาปราบกองทัพ 18 หัวเมือง สามารถสังหารขุนศึกได้หลายนาย แต่ก็พลาดท่าถูกกวนอูสังหาร เล่าปี่กวนอูเตียวหุย รบกับลิโป้ ลิโป้สู้กำลังไม่ได้ ถอยหนีเข้าเมือง ตั๋งโต๊ะเผาเมืองลกเอียง ย้ายเมืองหลวงไปเตียงฮัน ปีพุทธศักราช 734 ซุนเกี๋ยนพบตราหยกแผ่นดินในซากเมืองลกเอียง กองกำลัง 18 หัวเมืองแตกความสามัคคีแล้วแยกกันกลับเมืองในที่สุด ปีพุทธศักราช 735 อ้วนเสี้ยวยึดแคว้นกีจิ๋ว กองซุนจ้านเจ้าเมืองปักเป๋งรบกับอ้วนเสี้ยวที่แม่น้ำพวนโห ตั๋งโต๊ะอ้างราชโองการเพื่อให้อ้วนเสี้ยวและกองซุนจ้านสงบศึก ซุนเกี๋ยนถูกทหารของเล่าเปียวสังหารที่ซอกเขาฮีสัน ซุนเซ็กบุตรชายคนโตรับตำแหน่งแทนซุนเกี๋ยน อองอุ๋นวางแผนใช้นางเตียวเสี้ยวในการยุยงให้ลิโป้แตกคอกับตั๋งโต๊ะ ลิโป้สังหารตั๋งโต๊ะ ลิฉุยกุยกียึดเมืองเตียงฮัน ประหารอ้องอุ๋น ลิโป้หนีออกจากเมืองเตียงฮัน โจรโพกผ้าเหลืองก่อการกำเริบขึ้นใหม่ โจโฉออกปราบโจรโพกผ้าเหลืองในภาคตะวันออกและได้เป็นเจ้าแคว้นกุนจิ๋ว ปีพุทธศักราช 736 เตียวคีทหารโตเกี๋ยมเจ้าเมืองชีจิ๋วสังหารโจโกบิดาของโจโฉและครอบครัว โจโฉยกทัพบุกชีจิ๋วเพื่อล้างแค้นให้บิดา เล่าปี่และขงหยงยกทัพไปช่วยโตเกี๋ยมที่ชีจิ๋ว ปีพุทธศักราช 737 ลิโป้ยึดแคว้นกุนจิ๋ว โจโฉยกทัพกลับไปตีเอากุนจิ๋วคืนจากลิโป้ โตเกี๋ยมเสียชีวิต เล่าปี่ได้เป็นเจ้าเมืองชีจิ๋วแทน จากคำร้องขอของโตเกี๋ยมก่อนตาย ปีพุทธศักราช 738 ลิโป้แพ้โจโฉ เสียเมืองกุนจิ๋ว หนีไปพึ่งเล่าปี่ที่ชีจิ๋ว ปีพุทธศักราช 739 เอียวปิววางแผนหวังให้ลิฉุยและกุยกีแตกคอกันเอง พระเจ้าเฮียนเต้เสด็จหนีภัยไปเมืองลกเอียง โจโฉนำทัพปราบลิฉุยและกุยกี ลิฉุยและกุยกีพ่ายแพ้หลบหนี โจโฉทูลเชิญพระเจ้าเฮียนเต้ให้ย้ายเมืองหลวงไปที่ฮูโต โจโฉได้รับการแต่งตั้งเป็นพระเจ้าพระยามหาอุปราช ลิโป้ยึดเมืองชีจิ๋วแต่ก็ให้เล่าปี่พำนักที่เมืองเสียวพ่าย ซุนเซ็กได้ตาหยกแลกทหารกับอ้วนสุดแล้วนำทัพไปรวบรวมแคว้นกังตังให้เป็นปึกแผ่น ลิโป้ตีเมืองเสียวพ่ายเล่าปี่หนีไปพึ่งโจโฉ โจโฉตีเมืองอ้วนเซียเตียวซิว เจ้าเมืองยอมสวามิภักดิ์เตียวซิวก่อกบฏโจมตีโจโฉขณะที่ยังอยู่ในเมืองอ้วนเซีย โจงั่งโจอันปินและเดียนอุยเสียชีวิตในที่รบส่วนโจโฉนำทัพหนีกลับฮูโต เตียวซิวแต่งตั้ง เตียวต๊กเป็นผู้คุมเมืองเตงเชีย ปีพุทธศักราช 740 อ้วนสุดตั้งตนเป็นฮ่องเต้ปีพุทธศักราช 742 ริฉุยกุยกีถูกตวนอุยงอสิบสังหาร โจโฉเล่าปี่ลิโป้ซุนเซ็กร่วมกันโจมตีอ้วนสุดอ้วนสุดพ่ายแพ้หลบหนี โจโฉยกทัพตีเตียวซิวแต่ได้ข่าวว่า อ้วนเซียวบุกฮูโตจึงยกทัพกลับมารักษาฮูโต โจโฉยึดชีจิ๋วประหารลิโป้แล้วได้เตียวเลี้ยวเป็นทหารเอก ตังสินรวบรวมกำลังคนคิดกำจัดโจโฉ อ้วนเซียวมีชัยเหนือกองซุนจ้านยึดเมืองปักเป๋ง กองซุนจ้านฆ่าตัวตาย เล่าปี่ไปตั้งทัพอยู่ที่เมืองชีจิ๋ว เล่าปี่ยกทัพพิชิตอ้วนสุดอ้วนสุดเสียชีวิต ปีพุทธศักราช 743 แผนลอบสังหารของตังสินถูกเปิดโปง ตังสินและพรรคพวกถูกประหาร โจโฉยึดเมืองชีจิ๋วเล่าปี่หนีไปพึ่งอ้วนเซียวเตียวหุยหนีไปเมือง เกาเซีย โจโฉจับตัวกวนอูได้กวนอูไปอาศัยกับโจโฉ กวนอูสังหารงานเหลียงบุญทิวแม่ทัพของอ้วนเซียวที่แปะเป้ กวนอูได้ข่าวเล่าปี่จึงลาโจโฉจากไปกวนอูฝ่า5ด่านสังหาร6ขุนพล เล่าปี่กวนอูเตียวหุยได้พบกันอีกครั้งเล่าปี่ได้จูล่งกวนเป๋งจิวช่องมาร่วมกองทัพ ซุนเซ็กเสียชีวิตซุนกวนน้องชายขึ้นครองตำแหน่ง โจโฉมีชัยต่ออ้วนเซียวในศึกกัวต๋อ ปีพุทธศักราช 744 เล่าปี่ตีฮูโตแต่พ่ายแพ้ต่อโจโฉ เล่าปี่หนีไปพึ่งเล่าเปียวเจ้าเมืองเกงจิ๋ว ปีพุทธศักราช 745 อ้วนเซียวเสียชีวิตอ้วนทรงบุตรชายคนเล็กได้รับมอบอำนาจ ปีพุทธศักราช 747 โจโฉยึดได้แคว้นกีจิ๋ว ปีพุทธศักราช 750 อ้วนทรงถูกสังหารโจโฉได้ครอบครองภาคเหนือทั้งหมด เล่าปี่ช่วยเล่าเปียวปราบเตียวบูตันศูนย์ได้ม้าเต็กเหล่าไว้ในครอบครอง เล่าปี่ไปตั้งทัพอยู่ที่เมืองซินเอีย ปีพุทธศักราช 751 เล่าปี่ได้ขงเบ้งเป็นที่ปรึกษา ซุนกวนโจมตีกังแฮ สังหารหองจอ เจ้าเมืองกังแฮ ขงเบ้งวางอุบายเผาทัพโจโฉที่นำโดยแฮหัวตุ้นที่ทุ่งพกบอง เล่าเปียวเสียชีวิต เล่าจ๋องบุตรชายคนเล็กขึ้นเป็นเจ้าแคว้นเกงจิ๋ว เล่าจ๋องยกแคว้นเกงจิ๋วให้โจโฉ เล่าปี่ถูกโจโฉตีแตกที่ทุ่งเตียงบัน จูล่งฝ่าทัพโจโฉช่วยชีวิตอาเต๊าบุตรชายของเล่าปี่ เตียวหุยขับไล่ทหารโจโฉที่สะพานเตียงปันเกี้ยว เล่าปี่หนีเข้าเมืองกังแฮ เล่าปี่และซุนกวนร่วมเป็นพันธมิตรต้านโจโฉ จิวยี่และขงเบ้งวางอุบายเผาทัพเรือโจโฉ จิวยี่เผาทัพเรือของโจโฉที่ตำบลเซ็กเพก โจโฉหนีกลับฮูโต ปีพุทธศักราช 752 เล่าปี่ยึดแคว้นเกงจิ๋วได้ฮองตงและอุยเอียนร่วมกองทัพ ซุนกวนรบโจโฉที่เมืองฮับป๋า ไทสูจู้เสียชีวิตในการรบ เล่าปี่แต่งงานกับซุนฮูหยินน้องสาวซุนกวน ปีพุทธศักราช 753 จิวยี่กระอักเลือดเสียชีวิต โลซกรับตำแหน่งแม่ทัพแทน เล่าปี่ได้บังทองเป็นที่ปรึกษา ปีพุทธศักราช 754 โจโฉประหารมาเท่ง เจ้าเมืองเสเหลียง ม้าเฉียว บุตรชายม้าเท่ง ยกทัพโจมตีโจโฉ แก้แค้นให้บิดา โจโฉตัดหนวดหนีตายจากม้าเฉียว โจโฉพิชิตกองทัพม้าเฉียว ยึดได้เมืองเสเหลียง ม้าเฉียวแตกทัพหลบหนี ปีพุทธศักราช 755 โจโฉได้ขึ้นเป็นวุยก๋ง โจโฉประทะซุนกวนที่ปากน้ำยี่สู เล่าปี่เปิดศึกชิงแคว้นเสฉวนกับเล่าเจี้ยง ปีพุทธศักราช 756 บังทองเสียชีวิตที่เนินหงร่วง เตียวหุยรบชนะเงียมหงันเจ้าเมืองปากุนและได้เงียมหงันมาร่วมกองทัพ ม้าเฉียวเข้าด้วยกับเล่าปี่ เล่าเจี้ยงยอมจำนนต่อเล่าปี่ เล่าปี่ได้ครองแคว้นเสฉวนขึ้นเป็นเจ้าเมืองเอ็กจิ๋ว ปีพุทธศักราช 757 โจโฉประหารมเหสี ฮกเฮา และพระญาติ ปีพุทธศักราช 758 โจโฉยึดได้เมืองฮันตง ซุนกวนรบกับเตียวเลี้ยวแม่ทัพใหญ่ของโจโฉที่เมืองฮับป๋า ปีพุทธศักราช 759 โจโฉขึ้นเป็นวุยอ๋อง ปีพุทธศักราช 760 โลซกเสียชีวิต ลิบองรับตำแหน่งแม่ทัพแห่งกังตั๋งแทน โจโฉแต่งตั้งโจผีเป็นรัชทายาท ปีพุทธศักราช 762 เล่าปี่เปิดศึกชิงเมืองฮันต๋ง ฮองตงสังหารแฮหัวเอียนแม่ทัพของโจโฉ เล่าปี่ยึดได้ฮันต๋งและตั้งตนเป็นฮันต๋งอ๋อง เล่าปี่ตั้งกวนอู เตียวหุย จูล่ง ฮองตง และม้าเฉียว เป็นขุนพลห้าทหารเสือ กวนอูตีเมืองอ้วนเซีย ลิบองยึดเมืองเกงจิ๋วของกวนอู กวนอูและกวนเป๋งถูกซุนกวนจับได้และถูกประหาร ปีพุทธศักราช 763 ลิบองเสียชีวิต โจโฉถึงแก่อนิจกรรมที่เมืองลกเอียง โจผีขึ้นเป็นวุยอ๋อง โจผีปลดพระเจ้าเฮียนเต้และสถาปนาตนขึ้นเป็นฮ่องเต้ ก่อตั้งราชวงศ์วุย ปีพุทธศักราช 764 เล่าปี่สถาปนาตนเองเป็นฮ่องเต้แห่งจ๊กก๊ก พระเจ้าเล่าปี่จัดทัพเตรียมโจมตีซุนกวนแก้แค้นให้กับกวนอู เตียวหุยถูกฮอมเกียงและเตียวตัดผู้เป็นลูกน้องลอบสังหาร ซุนกวนขึ้นเป็นง่ออ๋อง ปีพุทธศักราช 765 พระเจ้าเล่าปี่โจมตีง่อก๊กของซุนกวนแต่พ่ายแพ้ต่อกลอุบายของลกซุน ถูกเผาทัพที่อีเหลง พระเจ้าเล่าปี่เสด็จหนีไปเมืองเบกเต้ ปีพุทธศักราช 766 พระเจ้าเล่าปี่สวรรคตที่เมืองเบกเต้ เล่าเซียนได้ขึ้นเสวยราชย์ จกก๊กและง่อก๊กเป็นพันธมิตรกัน ปีพุทธศักราช 767 พระเจ้าโจผีโจมตีง่อก๊กแต่ไม่สำเร็จ ปีพุทธศักราช 768 ขงเบ้งยกทัพปราบชนเผ่าม่าน จับเบ้งเฮกหัวหน้าชาวม่านได้7ครั้ง และปล่อยทั้ง7ครั้ง เบ้งเฮกสวามิภักดิ์ต่อขงเบ้ง ปีพุทธศักราช 769 พระเจ้าโจผีสวรรคต โจยอยขึ้นครองราชย์ ปีพุทธศักราช 770 ขงเบ้งยกทัพตีวุยก๊กครั้งแรก สุมาอี้เสนาธิการวุยก๊กถูกปลดจากตำแหน่งด้วยอุบายของขงเบ้งและมาเจ๊ก เกียงอุยแห่งวุยก๊กสวามิภักดิ์ต่อขงเบ้ง ปีพุทธศักราช 771 สุมาอี้กลับเข้ารับราชการ มาเจ๊กถูกสุมาอี้เสียค่ายที่ตำบลเกเตงถูกสุมาอี้ตีแตกพ่าย ขงเบ้งประหารมาเจ๊ก ลกซุนเอาชนะโจฮิวที่ตำบลเซ็กเต้ง จูล่งเสียชีวิตด้วยโรคชรา ขงเบ้งยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่สองแต่พ่ายแพ้ต้องถอยกลับจกก๊ก ปีพุทธศักราช 772 ขงเบ้งยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่3ยึดได้เมืองปูเต๋าและอิมเป๋งแต่เสบียงหมดต้องคอยทัพกลับ ซุนกวนสถาปนาตนเป็นฮ่องเต้แห่งง่อก๊ก ปีพุทธศักราช 774 ขงเบ้งยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่ 4 แต่เสบียงหมดต้องถอยทัพกลับ เตียวคับขุนพลวุยก๊กเสียชีวิตจากการซุ่มโจมตีของขงเบ้ง ปีพุทธศักราช 777 ขงเบ้งยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่ 5 แต่ยังไม่ทันสำเร็จ ขงเบ้งก็ถึงแก่อนิจกรรม ณ ทุ่งราบ อู่จ้าง ทัพจกก๊กต้องถอยทัพกลับ อุยเอียนก่อกบฏต่อจกก๊ก แต่ถูกม้าต่ายสังหาร ปีพุทธศักราช 778 สุมาอี้ขึ้นเป็นมหาอุปราช ปีพุทธศักราช 780 สุมาอี้พิชิตกองซุนเอียนแห่งเลียวตัง ปีพุทธศักราช 783 พระเจ้าโจยอยสวรรคต โจฮองขึ้นครองราชย์ โจซองบั่นทอนอำนาจของสุมาอี้ ปีพุทธศักราช 788 ลกซุนเสียชีวิต ปีพุทธศักราช 792 สุมาอี้ยึดอำนาจคืนจากโจซอง สุมาอี้ประหารโจซองและพรรคพวก แฮหัวป๋าสวามิภักดิ์ต่อจกก๊ก เกียงอุยยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่ 1 ปีพุทธศักราช 794 สุมาอี้ถึงแก่อนิจกรรม สุมาสูบุตรชายขึ้นสืบทอดตำแหน่ง ปีพุทธศักราช 795 พระเจ้าซุนกวนสวรรคต ซุนเหลียงขึ้นครองราชย์ เกียงอุยยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่ 2 ปีพุทธศักราช 797 สุมาสูปลดพระเจ้าโจฮอง ตั้งโจมอขึ้นครองราชย์ ปีพุทธศักราช 798 สุมาสูถึงแก่อนิจกรรม สุมาเจียวน้องชายขึ้นสืบทอดตำแหน่ง เกียงอุยยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่ 3 ปีพุทธศักราช 799 เกียงอุยยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่ 4 ปีพุทธศักราช 801 ซุนหลิม ถอดพระเจ้าซุนเหลียง ตั้งซุนฮิว ซุนหลิมถูกพระเจ้าซุนฮิววางแผนสังหาร เกียงอุยยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่ 5 และ 6 ปีพุทธศักราช 803 พระเจ้าโจมอถูกปลงพระชน สุมาเจียวตั้งโจฮวนขึ้นครองราชย์ ปีพุทธศักราช 804 เกียงอุยยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่ 7 พุทธศักราช 806 เตงงายยกทัพตีจกก๊ก พระเจ้าเล่าเซียนยอมจำนนต่อวุยก๊ก ปีพุทธศักราช 807 เกียงอุยคิดกอบกู้จกก๊กแต่ไม่สำเร็จ จึงปลิดชีวิตตนเอง สุมาเจียวได้ขึ้นเป็นจิ้นอ๋อง ปีพุทธศักราช 808 สุมาเจียวถึงแก่อนิจกรรม สุมาเอียนบุตรชายขึ้นสืบทอดตำแหน่ง สุมาเอียนปลดพระเจ้าโจฮวน สถาปนาตนเป็นฮ่องเต้ ก่อตั้งราชวงศ์จิ้น พระเจ้าซุนฮิวสวรรคต ซุนโฮขึ้นครองราชย์ ปีพุทธศักราช 823 กองทัพจิ้นโจมตีงอกก๊ก พระเจ้าซุนโฮสวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์จิ้น พระเจ้าสุมาเอียนรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จ